สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom นะคะ ในวันนี้ที่เราได้มาพบกันในช่วงของ Zoom Idol ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิกซูมทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรายการ Zoom Idol เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะรับชมได้ 2 ช่องทาง ก็คือในห้อง Zoom นะคะ ก็จะเป็นห้อง Zoom 072.com ค่ะ และอีกหนึ่งห้องก็คือ zoom072.com/da/1 นั่นเองนะคะ เราได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ จากไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ มาร่วมกันพูดคุยนะคะ แชร์ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ มาปรับใช้ให้ชีวิตมีความสุข และก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นเชื้อสายญี่ปุ่นค่ะ คนแรกในประวัติศาสตร์โลกเลยทีเดียวนะคะ ที่ได้รับหน้าที่เป็นประธานเอกฐินธรรมชัย และเป็นประธานเอกฐินโตเกียวสร้างสถาบันธรรมชัยค่ะ ในวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวนะคะ ความปลื้มปิติในบุญกฐินครั้งแรก ครั้งประวัติศาสตร์ของชีวิตมาแบ่งปันให้กับสมาชิกซูมทุกท่าน ได้ร่วมรับฟังแล้วก็อนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้นะคะพร้อมแล้วที่จะพูดคุยกับทุกท่าน ขอต้อนรับค่ะ พลตำรวจเอก ดร.เทระโกะ อิจิมะค่ะ สวัสดีค่ะ
こんにちは。สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะ โอ้โห ปลื้มใจเลยนะคะ ที่ได้เห็นประธานกฐินเอกคนแรกนะคะ เป็นชาวญี่ปุ่นที่มีใจรักพระพุทธศาสนามากๆเลยนะคะ ปลื้มใจสาธุค่ะนะคะ ขออนุญาตสอบถามคำถามแรกเลยนะคะ ตัวตนค่ะ ก่อนที่จะมีโอกาสได้มาพบกับวัดพระธรรมกาย อัธยาศัยส่วนตัวเป็นอย่างไร แล้วก็มีคติในการดำเนินชีวิตอย่างไร หรือว่าระดับความสุขในตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
จบการศึกษาที่มหาวิทยาลัย KO โตเกียว แล้วก็โทเอกที่ฟิสิกส์ พลังงานมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษนะคะ ตัวตอนนั้นตัวเองก็ไม่มีอะไร คือเป็นแค่มวลสารที่ประกอบด้วยอณูอะตอมของอวิชชา คือความไม่รู้ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน คนสัตว์สิ่งของคือเป็นคนธรรมดานะ ว่าทรัพย์สินนี้เป็นของเรา นิสัยส่วนตัวก็พฤติกรรมที่เกิดขึ้นก็ล้วนมาจาก พลังงานที่เราได้สัมผัสมาจากภายนอก คือยินดียินร้ายเป็นสุขทุกข์ ตามปกติ
นะคะ ก็คือยังไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ทีนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นที่มีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกาย แล้วใครเป็นกัลยาณมิตร แล้วก็อะไรที่ทำให้เกิดความประทับใจต่อวัดพระธรรมกาย แล้วก็เกิดความสนใจค่ะที่อยากจะได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ
คืออาโน คุณทวดเป็นราชวงศ์นะคะแล้วก็ถูกส่งไปรับราชการที่เมืองไทย จึงมีสายเชื่อมกับ ทางข้าราชการไทยแล้วก็นำไปพาไปวัดปากน้ำ แล้วก็ได้ไปพบกับหลวงปู่
อืม
ที่สร้างโรงเรียนเป็นครั้งแรก
อืม
พ่อแม่เป็นผู้ที่ทำบุญสร้างวัดสร้างโรงเรียนแล้วก็สร้างโรงพยาบาลมากมาย ตั้งแต่เกิดมาก็เห็น ห้องพระ ในบ้านก็มีพระพุทธรูปเป็นร้อยองค์ที่อยู่เรียงกันเป็นชั้นๆมีบ่าที่ทำด้วยปูนแล้วก็คงมีพระผงรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ด้วย
อืม
ตอนเด็กก็ชอบไปเปิดดูเพราะว่ามีกลิ่นหอม แต่ที่นั่นมีรูปพระเพียงหนึ่งใบเท่านั้น เป็นมีสามจุดจุดนูนๆเป็นรูปสามเหลี่ยมบนผ้าพระนะคะ แต่พอมาทราบภายหลังว่าหลังจากเข้าวัดธรรมกายโตเกียวแล้วกว่า2 ปี ภาพในห้องนั้นที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก ก็คือภาพหลวงปู่ของเรา ส่วนช่วงเชื่อมโยงที่มาถึงวัดธรรมกายก็จะเป็นช่วงที่กำลังศึกษาเรื่อง ค้นคว้าเรื่องพลังงานซับซ้อนบนตัวแปรของธาตุ มีอยู่คืนหนึ่งก็นอนหลับอยู่หน้าแล็ปท็อปขณะฟังเลคเชอร์ของฟิสิกส์ที่อาจารย์เคมบริดจ์บรรยาย ไม่รู้ว่ามือหรือแขนเราเคลื่อนไป คลิก YouTube
อืม
ก็ขึ้นมาเลยค่ะนรก เสียงในคลิปนั้นก็ทำให้เราตกใจมากก็เลยตื่นขึ้นมาเห็นสีแดงเต็มจอ
โอ้
มีคนใส่ไม่ใส่เสื้อผ้าตัวดำๆร้องแล้วร้องอีก โอ๊ยตกใจเลยอะไรกันนี่ก็เลยมองเห็นอักษร DMC ก็สงสัยว่าย่อมาจากอะไร
ค่ะ
ตามความคิดเห็นในตอนนั้น <laughs> คิดว่า D นี่คือ don't
อืม
M นี่คือ my C คือ just call สรุปแล้วคือ DMC คือ don't mind just call หรือเปล่า
อืม
ตอนนั้นตื่นเช้าก็เลยโทรศัพท์เลยมีพระอาจารย์หลวงพี่ติสโลที่โตเกียวรับสายจึงได้เดินทางไปวัดธรรมกายโตเกียวตั้งนั้นเป็นครั้งแรก
โอ้โฮนะคะรับชมสื่อดีๆแบบนี้ก็เลยได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายทีนี้ต้องถามเลยนะคะว่าการที่ได้มีโอกาสมารู้จักมาพบครูดีได้มาฟังธรรมะแล้วก็ได้นำมาปฏิบัติสิ่งเหล่านี้อะค่ะเกิดจุดเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรบ้างหรือว่านำมาปรับใช้ในตนเองด้านไหนบ้างคะ
ได้ฟังธรรมะของหลวงปู่สด และจากหลวงพ่อทั้งสองที่ได้สอนเอาไว้มากมาย แต่เรามีความคิดว่าคำสอนที่จริงและสำคัญอย่างยิ่งยวดก็คือ เราต้องตายแน่แต่ไม่รู้ว่าวันไหน
อืม
และคำสอนที่เราต้องทำด่วน ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็คือการภาวนาปฏิบัติธรรม ทำทาน รักษาศีล แล้วก็ท่านสอนว่าชีวิตหลังความตายนั้นเราเลือกได้ เพื่อพ้นนรกอสุรกายเปรตวิสัยเพื่อการเกิดที่สมบูรณ์กว่าในชาติหน้า
ค่ะ
แล้วก็ให้มีที่สุดของสุขภาพปัญญา มีคุณสมบัติเพียบพร้อมนะ แล้วก็หลังจากลาโลกไปแล้วเนี่ยก็จะได้ไปบังเกิดณสวรรค์ชั้นใดก็เราเลือกได้
อืม
หรือว่าเราจะเกิดหรือไม่เกิดเราก็ยังเลือกได้อีก เนื่องจากท่านสอนว่าความตายนั้นไม่ใช่วันสิ้นสุด แต่เป็นวันเริ่มของการเดินทางอันแสนยาวนาน และเราได้เตรียมเสบียง สำหรับการเดินทางนี้แล้วหรือยัง เป็นสิ่งที่มนุษย์เกิดมาในชาตินี้แล้วต้องอดทน ต้องทำทันทีอย่างรีบด่วน โดยไม่มีข้ออ้างข้อแม้เงื่อนไขใดๆ
อืมนะคะโอ้โฮพอได้มีโอกาสมาศึกษาแล้วก็แบบเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตจนมองภาพออกเลยเนี่ยนะคะทีนี้ค่ะหลังจากที่ได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยนำมาปรับใช้กับตัวเองในเรื่องใดบ้างอยากให้ ดรเทระโกะนะคะได้อธิบายหรือว่ายกตัวอย่างเรื่องราวที่ชัดเจนค่ะ
ธรรมะที่นำมาปรับใช้กับตัวเองในชีวิตประจำวันก็คืออย่างที่ หลวงพ่อสอน หลวงพ่อทัตตะก็สอนเรื่องการใช้มรณสติ
อืม
คือถ้าชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในโลกนี้เหลืออีกแค่7วัน แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา หรือพรุ่งนี้กับชาติหน้านี้เราไม่รู้ว่าอันไหนมันจะมาก่อน คือแม้ว่าเราอยากจะไปสวรรค์แค่ไหนก็ตามนะ แต่เราไม่อยากตาย
อืม
ฉะนั้นชีวิตของเราที่เกิดมาในชาตินี้นะเวลาที่เหลือน้อย น้อยนี้เราจะเอาอยัางไง เราต้องการอะไร จะรวยสุดๆรวยข้ามทวีป ฉลาดสุดๆหลุดพ้นนรกอบายสุรกายเปรตวิสัย หรืออยากจะแบบเท่ระเบิด หล่อสุดๆในชุดสีส้มนะ
อืม อืม
คือพระ หรือว่าจะเป็นเทพพรหมหรือว่ามุ่งบรมดุสิต หรือว่าจะขึ้นลิฟต์มหัศจรรย์เลือกชั้นสวรรค์ได้ตามใจ และที่น่าที่สุดคือเราถ้าเราไม่อยากไปเดินเล่น จองที่ผ่านอินเทอร์เน็ตนะเพื่อ get เป็น VIP
อืม
คอร์สรวมที่พักฟรีอยู่ฟรีไม่มีเงื่อนไข ท่องไปได้หลายกับหลายกัน ทั่วนรกทุกขุม ได้ตั๋วเข้าฟรีร่วม activity จุ่มน้ำแร่แช่น้ำร้อนในกระทะทองแดง
อืม
ร้อนแรงสุด
อืม
ๆ ดังนั้นเนี่ยขอกราบเรียนอนุญาต ขอนำเสนอของขวัญที่จะมอบให้กับพี่น้องที่เราเคารพทุกท่าน ทุกท่านที่นั่งฟังอยู่ตอนนี้ เป็นสุดยอดแล้วขอย้ำอีกครั้งว่าพี่น้องของเรานั้นสุดยอด ขอเสนอมรรคมีองค์8เป็นวิธีที่ง่ายๆสบายๆ จงเชื่อมั่นว่าเราทำได้ เราต้องทำสำเร็จ เพราะว่ามันง่าย ทำได้ทันที ข้อหนึ่ง การให้ทาน
อืม
เป็นมรรคผลวิธีที่ง่ายที่สุดในการยกระดับจิตใจของพวกเรา ให้พ้นจากปุถุชนและยกระดับขึ้นเป็นอารยะ การวางจิตให้เป็นเนี่ยโดยการละความตระหนี่ตัดความหวงแหน ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ในคนในสัตว์สิ่งของและทรัพย์สิน อันที่สอง การถือศีล เป็นการให้ทานชนิดหนึ่ง เป็นกุศลอย่างนับประมาณไม่ได้ การไม่ทำร้ายกันไม่คิดร้ายต่อกันไม่ว่าร้ายกัน นับว่าเป็นมหาทาน ไม่ทำลายตนเองและผู้อื่น ข้อ3ที่หลวงพ่อเราชอบสอนคือการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิภาวนาเราทำได้ทุกเวลาที่เราหายใจได้ ทุกเวลาที่เราเคลื่อนไหว ซึ่งภาษาทางธรรมะพระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้ว่า ใช้คำว่า สติ สติปัฏฐาน สมาธิเราสามารถที่จะทำได้ทุกเวลาและอันที่สี่คือการดำเนินชีวิตของเรา ตามมรรคมีองค์8ซึ่งจะเป็นปัจจัยในการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์และเป็นการตัดกรรม ในเนื้อหาที่สอนเราในบทที่เราสวดวัดธรรมจักรทุกวัน
อืม
จากพระไตรปิฎกฉบับหลวงนะสุตตันปิฎกทีฆนิกายมหาวรรคที่หน้าที่231ที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าทุกขนิโรธ อริยสัจ ก็ทุกขนิโรคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นไฉน นี้คือมรรคมีองค์8อันประเสริฐ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิ
อืมนะคะโอ้โฮสิ่งนี้ที่พี่ด็อกเตอร์ได้แนะนำกับสมาชิก Zoom นี่ก็เป็นเรื่องราวของคล้ายๆบทสวดธรรมจักรที่เราก็ได้สวดกันมาทุกๆครั้งทุกๆวันนะแต่ว่าเมื่อมาคิดวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ในการที่เราจะดำเนินชีวิตทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าเลยนะคะทีนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะให้พี่ดรเทระโกะนะคะได้มีโอกาสมาพูดคุยก็เลยเรื่องราวของความสำคัญค่ะของบุญกฐินแล้วก็ความปลื้มใจจริงๆเลยว่านี่คือเป็นประธานกฐินเอกครั้งแรกของประวัติศาสตร์ที่เรามีชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะคะมาเป็นประธานด้วยตรงนี้ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
การรับบุญเป็นประธานเอกฐินโตเกียวณกรุงโตเกียว สร้างสถาบันธรรมชัยเหตุผลที่สำคัญก็คือ สถาบันธรรมชัย ในอนาคตจะเป็นมหาวิทยาลัย ที่สร้างพระภิกษุสงฆ์ที่มีคุณภาพ ที่มีความรู้ที่แท้จริงทางธรรมะ จากการศึกษาจากพระไตรปิฎก โดยไม่ผิดเพี้ยน และสามารถเผยแพร่ตามคำสอนของพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และในส่วนของการรับบุญเป็นประธานเอกฐินธรรมชัยนั้น สร้างทุกสิ่ง เนื่องจากว่ามีความมั่นใจว่าปัจจัยที่เราถวายแด่กฐินทั้งสองนี้ จะเป็นไปเพื่อ การส่งเสริมสนับสนุน เป็นกำลังเสบียงที่สำคัญ โดยมีจุดประสงค์โดยตรง ที่จะสนับสนุนในทุกๆโครงการแห่งการทำความดี เพื่อเป็นกำลังใจ แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร อุบาสกอุบาสิกาเจ้าหน้าที่ตลอดจนการบวชของพระภิกษุสงฆ์สามเณร และทั้งประชากรชาวไทยซึ่งได้รับความลำบาก พี่น้องที่ได้รับความลำบากในประเทศไทยในตอนนี้ ซึ่งทางวัดธรรมกายได้มีการช่วยเหลือทั้งการ ให้อุปกรณ์การแพทย์ เครื่องหายใจยารักษาโรคตลอดจนอาหารและมีการสร้างโรงพยาบาลสนามอีกเป็นร้อยที่ ซึ่งเราเกิดความซาบซึ้งในจุดนี้มาก นอกจากนี้แล้วการส่งเสริมการศึกษาในเยาวชน ที่หลวงพ่อทัตตะท่านเคย ได้กล่าวเอาไว้ได้เคยปฏิบัติสืบต่อกันมา เพราะเยาวชนนั้นจะเป็นผู้ที่สืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาในอนาคตของประเทศไทยและของโลก ซึ่งการให้ความรู้ทางด้านธรรมะกับเยาวชนนั้น มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวด และเร่งด่วน เพื่อให้เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตที่ถูกต้อง ในภาคปฏิบัติจริง ของการอบรมในการนั่งสมาธิภาวนานั้น เป็นรากฐานเป็นความรู้และก่อให้เกิดแนวคิด และสามารถที่จะใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นจริง เป็นการสร้างสัมมาทิฏฐิให้แก่พุทธศาสนาสนิกชน ซึ่งจะมีผลกระทบโดยตรงต่อความคิด คำพูดการกระทำ และสามัญสำนึก หลังจากที่ได้รับการศึกษาธรรมะ นับได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุด จากสังคมครอบครัว ตลอดจนถึงความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติไทย
อืม
ท้ายที่จริงแล้ว การศึกษาและก็การให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมะนี้เกี่ยวให้กับพระสงฆ์ สามเณรเพื่อนำไปเผยแพร่ให้กับประชาชน ได้มีแนวคิดที่ถูกต้องในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็มีการตัดสินใจที่ถูกต้อง นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังเป็นแนวทางในการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีผลกระทบให้สังคมในประเทศ เกิดความสงบสุข เกิดความสามัคคี เพราะการประสานกลมเกลียวของชาวพุทธนั้นทำให้เกิดความมั่นคง ในพระพุทธศาสนา ที่จะปักหลัก และเป็นหลักชัยหลักใจให้กับลูกหลาน สืบต่อไปยาวนาน จากการที่เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์เราจะเห็นได้ชัดว่า ในอดีต ศาสนาและวัด เป็นศูนย์รวมของจิตใจของผู้คนในประเทศ
อืมค่ะ
และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยนั้น สามารถดำรงความเป็นไทยจวบจนถึงทุกวันนี้
อืม
ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านนั้นล้วนตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจ
อืมโอ้โฮด็อกเตอร์แบบว่ามองภาพรวมได้แบบ มันเห็นภาพเลยเนาะว่าบุญกฐินแค่อย่างเดียวที่พี่ด็อกเตอร์ทุ่มเทเนี่ยมันมีความสำคัญในองค์รวมของ ระบบสังคมไทยที่จะทำให้สามารถมีความสุขขึ้นมาได้เลยเนี่ยนะคะโอ้โฮต้อง บอกว่าเป็นผู้ที่มองภาพรวมได้ดีมากๆเลยเนี่ยนะคะต้องถามเลยค่ะว่าณเวลานี้นะคะเมื่อพี่ดรเทระโกะเนี่ยก็ได้มีโอกาสมารู้จักกับคำสอนใช้ชีวิตในแนวทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแล้วเนี่ยความรู้สึกจากใจค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับเราบ้างคะ
วัดธรรมกายนี้ได้มอบธรรมะอันมีค่า
อืม
จากศาสนาพุทธ เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตที่ปลอดภัยแก่มนุษยชาติ
โอ้
เราขอกราบขอบพระคุณและซาบซึ้งในความเมตตากรุณาของหลวงปู่สด หลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อทัตตชีโว และพระภิกษุสงฆ์ สุปฏิปันโนทุกรูป ตลอดจนพี่น้องนักสร้างบารมีทุกท่าน โดยเฉพาะผู้นำบุญที่มีพระคุณกับเรามากในประเทศญี่ปุ่น คือคุณคัวบาราจันยา คุณอิชิดะอุไร และผู้ประสานงานคือคุณปิยวันเปงธรรม ถ้าปราศจากจิตที่เป็นกุศล ดังจิตพระโพธิสัตว์ของท่านทั้งหลาย แม้แต่ท่านเดียว เราก็คงไม่สามารถที่จะมีวันนี้ได้ ที่จะได้รับโอกาสเป็นประธานเอกฐินธรรมชัย ณ ประเทศญี่ปุ่น และเป็นประธานเอกฐินโตเกียว เพื่อสร้างสถาบันธรรมชัยในปีพุทธศักราช 2564 นี้ เบื้องหลังของการถวายทานในครั้งนี้ ได้ตั้งปณิธานไว้ว่า จะขอเป็นผู้นำบุญในอภิมหากฐินทั้งสองนี้ ด้วยการวางจิต ในการถวายทานในครั้งนี้ ให้เป็นไปเพื่อการตัดความตระหนี่ เป็นการสละให้ขาด เป็นการถวายทาน เพื่อปลดปล่อยจิต ให้เป็นอิสระ จากการถูกกักขัง เป็นไปเพื่อการปล่อยวาง จากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ในคนสัตว์สิ่งของ และทรัพย์สิน และเป็นการตอบแทนพระคุณต่อหลวงปู่ หลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อทัตตะ พระภิกษุสงฆ์และพระพุทธศาสนา และเจ้าหน้าที่ของวัดธรรมกายทุกคน ที่ได้ทุ่มเทเสียสละชีวิตเข้าสู่ร่ม กาสาวพัสตร์ มุ่งตัดกิเลสประกอบหน้าที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาโดยการวางชีวิตเป็นเดิมพัน ในการสร้างพระภิกษุสุปฏิปันโน ที่จะนำทำคำสอนธรรมะในพระพุทธศาสนานี้ไปสู่มนุษยชาติ แล้วก็ให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ให้เห็นความสำคัญที่สุดในยิ่งใหญ่ที่สุดในการและเหตุผลในการที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ในครั้งนี้ เพื่อจะสามารถพ้นทุกข์ทั้งในปัจจุบัน และเป็นการแก้ไขพฤติกรรมทั้งกายวาจาใจ ในชาตินี้ เพราะเมื่อละสังขารไปแล้วจะได้รอดพ้นจากการเกิดไปสู่นรกอสุรกายเปรตวิสัย เป็นการสร้างผังใหม่เพื่อการเกิดใหม่ที่สมบูรณ์กว่า ในการเกิดครั้งหน้า เพื่อเป็นการสร้างเสบียงสำหรับการเดินทางอันยาวนาน จนถึงวันเข้านิพพาน สุดท้ายนี้ ขอให้การถวาย ทานเพื่ออภิมหากฐินทั้งสอง ซึ่งตั้งอยู่บนการวางจิต ที่มุ่งตัดการตระหนี่ตัดความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนและทรัพย์สินนี้ ด้วยจิตที่ปล่อยวางแล้ว จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ในการเกิดในครั้งนี้ สามารถดำรงในการสร้างความดี ให้ครบถ้วนทั้งทานศีลเนกขัมมะพรหมจรรย์ ภาวนา การละความตระหนี่การให้ทาน ที่จะนำชีวิตนี้ให้สามารถดำรงจิต ในการใช้ชีวิตของเรานี้ด้วยสัมมาทิฏฐิ
อืม
ด้วยสติ ด้วยการปฏิบัติตนตามมรรคมีองค์แปด เพื่อการละสังโยชน์ และมุ่งตรงสู่การยกระดับจิต เพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เข้าสู่นิพพานได้โดยเร็ววัน
อืมนะคะโอ้โฮสิ่งที่ความตั้งใจของพี่ด็อกเตอร์ก็คืออยากที่จะมีความสุขแล้วก็ชีวิตที่ดีขึ้นในการที่จะได้สร้างบารมีต่อไปในภพชาติเบื้องหน้าเนี่ยนะคะสำหรับข้อคิดข้อธรรมนะคะที่ตอนนี้ได้ยึดถือในการดำเนินชีวิตคืออะไรแล้วก็มีเป้าหมายอะไรในอนาคตบ้างคะ
ตัวเราเองเนื่องจากยังมีความรู้น้อย และบุญก็ยังมีน้อยอยู่ เราจึงต้องเร่งสะสมบุญทุกวัน เพราะทุกการเกิดมันเป็นทุกข์ จึงต้องเร่งสร้างการ ทางเนี่ยสู่การหลุดพ้น เพื่อจะได้ไม่ต้องมาเกิดอีก อย่างน้อยก็ให้ชาตินี้หรือชาติหน้าเป็นชาติสุดท้าย เพื่อจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ เพื่อให้ได้ที่สุดของคุณสมบัติ สุขภาพแข็งแรงสุดๆซุปเปอร์รวย
อืม
เป็นอภิมหาอัครเศรษฐี มีหน้าตาดีที่ทุกคนพบไหว้ด้วยจิตคิดกุศล เป็นสุดยอดปัญญาฉลาดแยบยล ปฏิบัติธรรมจนรอดพ้นสังสารนี้ จากคำสอนของพระพุทธเจ้าที่กล่าวไว้ว่า การทำสมาธินั้นเป็นกุศลที่แรงที่สุด และจะได้ผลก่อน ดังนั้นเราจึงคิดว่าการปฏิบัติธรรม ภาวนาสมาธิ เนกขัมมะ ถือพรหมจรรย์ การให้ทานที่ถูกต้องกับเนื้อนาบุญนั้นมีผลใหญ่ ศีลที่รักษาอยู่เป็นปกติจะนำความสงบร่มเย็นและความสำเร็จในชีวิตมาให้ สิ่งเหล่านี้ นับว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์ ชีวิตทุกคน ที่เราต้องเร่งทำ ทำเดี๋ยวนี้ ทำให้ดี ทำให้มาก
นะคะโอ้โหเป็นเรื่องราวที่ได้ฟังแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีๆมากๆเลยนะคะที่พี่ดร.เทระโกะ อิจิม่านะคะได้มีโอกาสมาพูดคุยนะคะมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆที่แบบมีโอกาสได้ศึกษาคำสอนแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะทีนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานบุญกฐินที่ พี่จะได้มีโอกาสเป็นประธานกฐินเอกคนแรกของประเทศญี่ปุ่นเลยเนี่ยนะคะคนชาวท้องถิ่นเลยเนี่ยนะคะก็กฐินสามัคคีนะคะ ของวัดพระธรรมกายโตเกียวนะคะสมาชิกซูมทุกท่านได้ดูอยู่เนี่ยนะคะก็จะได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมกันนะคะผ่านช่องทางซูมก็ได้นะคะตอนนี้นะคะก็กฐินสามัคคีวัดพระธรรมกายโตเกียวเพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมสถาบันธรรมชัยค่ะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะในการสร้างศาสนาทายาทก้าวสู่ยุคทองของพระพุทธศาสนานะคะซึ่งจะมีพิธีทอดกฐินค่ะในวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะคะก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมผ่านทางลิงก์ซูมได้นะคะที่ dmc.tv/2564/jp/tokyo นะคะ TOKYO Meeting ID ค่ะ 840 0297 6456 นะคะ แล้วก็ passcode 072 นะคะ นอกจากนี้ก็สามารถไปติดตามข่าวสารได้นะคะที่ Facebook นะคะเพจของวัดพระธรรมกายโตเกียวนะคะ เราไปร่วมติดตามภาพกิจกรรม หรือว่าสอบถามรายละเอียดนะคะเผื่อใครเนี่ยสนใจอยากที่จะมีส่วนร่วมในบุญนะคะ ในบุญครั้งนี้ร่วมกันก็สอบถามรายละเอียดไปที่เพจของวัดพระธรรมกายโตเกียวได้เลยค่ะ นะคะโอ้วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะพลตำรวจเอก ดร.เทระโกะ อิจิม่านะคะ ที่ได้มาร่วมกันเปิดใจนะคะ แล้วก็นำเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาแชร์ให้กับสมาชิกซูมในรายการ ZOOM IDOL ให้เราได้รับฟังวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ นะคะสมาชิกซูมฟังแล้วนะคะ เรื่องราวที่แม้แต่ชาวท้องถิ่นนะคะ ที่มีโอกาสได้มารู้จักกับคำสอนนะคะ รู้จักคำสอนในพระพุทธศาสนาตั้งใจศึกษาอย่างทุ่มเทเลยเนี่ยนะคะ จนสามารถรู้สึกได้ว่าคำสอนนี้แหละจะทำให้ชีวิตของเขามีความสุข ก็ทุ่มเทเต็มที่ทั้งเรื่องของการปฏิบัติธรรม เรื่องสมาธิเรื่องของการทำทานรักษาศีลนะคะ เมื่อรู้แล้วก็ไม่อยากที่จะพลาดบุญแบบนี้ไปนะคะนำตัวเองนะคะนำเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาแบ่งปันให้กับสมาชิกซูมทุกท่านได้ทราบด้วยนะคะ เรื่องไหนดีๆนะคะ ที่เราเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหน่าที่จะไปเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตของเราก็นำไปปรับใช้นะคะ เราจะได้มีความสุข แล้วก็ประสบกับความสำเร็จในชีวิตอย่าง ZOOM IDOL นะคะ แล้วก็ ZOOM IDOL นะคะก็มีเพจนะคะ ที่ทุกท่านนั้นสามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมได้ โดยการกดไลค์นะคะ อันดับแรกเลยกดไลค์กดไลค์เสร็จนะคะ ก็กด see first เลยนะคะ เพื่อที่ทุกท่านจะได้ติดตามนะคะ เรื่องราวดีๆ ที่เป็นข้อคิดที่เราได้มีการตัด เป็นคลิปนะคะสั้นๆนะคะนำไปแชร์ในโลกโซเชียลได้ และที่สำคัญคลิปต่างๆ เหล่านี้เราไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรได้นะคะ เพราะอย่าง ZOOM IDOL ของเราท่านนี้เนี่ยได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องอาศัยกัลยาณมิตรที่สวมหัวใจนะคะ รักแล้วก็ความปรารถนาดีอยากที่จะให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้ เราเองก็สามารถไปทำหน้าที่ได้กด ไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ในส่วนข้อคิดต่างๆ ที่ไว้ในเพจเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงสามารถที่จะ แนะนำนะคะ ผู้ที่เราคิดว่าเอ๊ะคนนี้มีชีวิตที่น่าสนใจ มาแบ่งปันเรื่องราวในรายการ ZOOM IDOL ได้อีกด้วยนะคะ วันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สมาชิกซูมทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ